ชาดจังหวัดลำปางนะครับ ได้ นำถุงยังชีพนะครับจำนวนร้อยถุงนะครับ
ครับท่าน นายอำเภอแม่พริกนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับทุกหน่วยนะที่ได้เข้ามา รับใช้มาให้บริการมาให้คำแนะนำกับพ่อแม่พี่น้องนะครับตามซุ้มตามบูธนะฮะ ในสถานที่ต่างๆนะครับแล้วเมื่อเช้านี้ พ่อแม่พี่น้องคงได้เห็นบริการทุกด้านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านทันตกรรมนะเรื่องฟันนะฮะ เรื่องการดูแลเรื่องฟันนะฮะเรื่องของแพทย์แผนไทยก็มีนะฮะเรื่องของการตรวจมะเร็งต่างๆนี่คือสิ่งที่ทางจังหวัดนะครับห่วงใยพ่อแม่พี่น้องที่ห่างไกลนะครับ ดูแลพ่อแม่พี่น้องหลายภาคส่วนนะครับก็ต้องกราบขอบคุณอย่างสูงครับขอบคุณมากครับ
ค่ะลำดับเรียนที่ด้อยโอกาสจำนวนสิบคนด้วยกันนะคะ นะคะก็จะมอบ เครื่องอุปโภคบริโภคนะคะแก่ตัวแทนประชาชนด้านหน้าอีกสิบรายด้วยกัน ค่ะซึ่งถือว่าในวันนี้พ่อแม่พี่น้องประชาชนอำเภอแม่พริก มันมีความสุขมากนะคะที่ได้รับสิ่งอันเป็นประโยชน์ ว่าในช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงของการ มอบ เครื่องอุปโภคบริโภคให้กับพี่น้องประชาชนในเต็นท์นะคะได้ร่วม มอบเครื่องยังชีพนะคะให้กับพี่น้องประชาชนภายในเต็นท์นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะท่านประธานในพิธีและคณะก็จะให้เกียรติเข้าเยี่ยมชมตามบูธต่างๆนะคะ ที่ได้ตั้งเรียงรายไว้มากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคลังจังหวัดนะคะของ ดี จี เอ นะคะในส่วนของโรงเรียนกีฬา มากมายของโรงพยาบาลค่ะ
ครับเดี๋ยวเราจะได้ยื่นหนังสือของท่าน ประธานในพิธีนะครับ
ได้เลยเนาะ ครับเชิญครับ อ่าได้
แถวลงทางทางด้านกองรายการผมได้เลยนะครับ
โครงการจังหวัดเคลื่อนที่นะคะทำเพื่อพี่น้องประชาชนนั้นท่านต้อง ต้องรับโอกาสให้มากๆนะคะโรงพยาบาลมาเลยเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าไปลำบากค่ะดังนั้น อย่าเพิ่งกลับนะคะขอให้ท่านได้เข้าตามบูธต่างๆก็ได้จัด เป็น ใช้มาเรียนค่ะ
ช่วยบริการให้กับ ผู้สูงอายุ
ค่ะนอกจากนั้นก็มีธนาคารรู้สึกจะเป็นทั้งออมสินไทยพาณิชย์ มี
ของย่ามาแล้วนะครับ
ค่ะ ตอนนี้เรามาคุยต่อนะคะว่าจังหวัดเคลื่อนที่นั้นมีประโยชน์อย่างปีนี้นะคะโควิด โควิดน่ากลัวแต่โควิดก็ช่วยเราใช่ไหมคะช่วยให้เรามีโอกาสได้รับโอกาสรออย่างนี้เป็นต้นค่ะ และนอกจากนั้นถ้าท่านยังสงสัยในเรื่องเคารพนะคะว่าก็อย่าลืมนะคะในเรื่องที่เราได้โอกาสดีๆจากเราที่จะมีมาถึงอีกประมาณสองวันนะคะตามที่ท่านรองผู้อำนวยการกกตได้นำเรียนนะคะว่าเราจะต้องใช้
ก่อนนะครับก่อนที่จะนำกลับไปยังเหลือเวลาอีกนะครับยังพอมีเวลาที่จะให้ท่านนะครับ
กรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมตรงนี้นะคะเป็นจุดเป้าหมายที่นี้ถือว่าเป็นการพัฒนาด้านสังคมนะเรียนไปหลายเรื่องนะคะแต่บางท่านอาจจะสงสัยนะคะเมื่อที่ คอยที่จะให้ความรู้คอยบริการที่เกิดขึ้นกับแต่ละส่วนของลำปางโดยเฉพาะอย่างยิ่งอำเภอแม่พริกของเราดังนั้น ถึงแม้ว่าจะเป็นอำเภอสินค้าข้าวแตนนะคะเป็นข้าวแตนส้มเกลี้ยงอย่างนี้เป็นต้นถึงคำขวัญไปนะคะจะเห็นว่าของเราได้มีการนะป้องกันตัวเรา ป้องกันเพื่อน ร่วมอาชีพมันแพร่พันธุ์ออกไปนะคะดังนั้นเราต้องช่วยกันตอนนี้พูดไม่ได้นะคะหายใจไม่ออก ต้องขออภัยนะคะต้องขออภัย น้ำค่ะ
เกมนะคะก็เดี๋ยวตรงนี้เราจะมีแจกของรางวัลใหญ่